สี่ สาม สอง หนึ่ง และนี่คือฟุตบอล เอ เอส ลีก สองพันสิบสี่ นะครับได้เริ่มเปิดฉากลั่นแข้งขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ และในโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญคุณวิมล กาญจนะนะครับ มอบธงการแข่งขันให้กับคุณยุทธพงศ์เขียวไพศาลนะครับและขอเรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับคุณพงศกร กวานิชนะครับผู้อำนวยการสำนักสื่อสารและกิจกรรมการตลาดบริษัทแอดวานซ์อินโฟเซอร์วิสจำกัดนะครับดรโสภิต พาโนมัยนะครับร่วมเป็นสักขีพยานด้วยนะครับเรียนเชิญครับ คุณวิมลจะเป็นผู้มอบ ธงประจำการแข่งขันนะครับ ให้กับคุณธิติพงศ์นะครับ เชิญคุณวิมลมอบธงนะครับ ฟุตบอล เอ เอส ลีกนะครับได้เปิดฉากขึ้นอย่างเป็นทางการและก็ได้มอบธงการแข่งขันนะครับให้กับผู้สนับสนุนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอเรียนเชิญคุณวิษณุศักดิ์ทรงศักดิ์ นี่นะครับลูกฟุตบอลมาอยู่ด้านบนนี้แล้วนะครับ และจะโชว์ให้เห็นครับว่าทักษะเป็นยังไง
ไอ้ชมปุ๊บลวกเลย
ดูครับนี่ครับด้วย ศีรษะนะครับแล้วก็พักบอลไว้ด้วยด้านหลังของศีรษะ ถ้าคิดว่าลีลาเข้าตาปรบมือให้น้องๆได้เป็นระยะระยะนะครับนี่ครับสลับกันด้วยนะครับ อ่ะดอกด้วยเท้าไม่พอนะครับเดี๋ยวจะดอกให้ดูด้วยปากกาด้ามเดียว นี่ครับด้วยฝ่าเท้าก่อนนะครับ โอ้โหหมุนติ้วเลย